ขอบคุณ FC ที่ไว้ใจส่งเหรียญมาขายค่ะ จะรีบแกะรีบโอน โอเค แพ็คมาดีมาก ค่ะ มาดูกันว่ามีอะไร มีจดหมายหนึ่งฉบับนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ไว้วางใจนะคะ โอ้โห มีครุฑบาท 17 ด้วยค่ะ ครุฑบาท 17 นะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละ 20 บาท มาทั้งสิ้น 10 เหรียญ 10 เหรียญนี่ก็ได้ 200 บาทนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ครุฑบาท 17 รับซื้อเหรียญละ 20 10 เหรียญก็เท่ากับ 200 บาท มาแค่นี้นะคะ ได้ 200 บาทเลยค่ะนะคะ ครุฑบาท 17 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท มา 10 เหรียญเท่ากับ 200 บาทนะคะ 1 บาทปี 44 1 บาทปี 43 โอ้โห แถมเยอะจังเลยค่ะคุณครู แถมเยอะจังเลย ปกติเหรียญนี้ ปกติแล้วจะไม่ได้รับซื้ออะเนาะ เขาขายต่อไม่ได้ ที่ป้านาถบอกว่ารับซื้อเฉพาะขายต่อได้ อันนี้เดี๋ยวป้านาถคิดตังค์ให้นะคะ 20 40 โอ้โห ตั้ง 50 บาทเนี่ยที่แถมนะคะ เยอะเยอะค่ะ เดี๋ยวคิดตังค์ เดี๋ยวดูส่วนให้กลมๆนะคะ ดูค่ะว่าอันนี้มีอะไรบ้าง อันนี้น่าจะเป็นเหรียญสำคัญหน่อยที่มีราคาหน่อย เขารวมกันมานะคะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง 1 บาทรัชดา หนึ่งเหรียญ 1 บาทรัชดา 1 บาท นี่ค่ะ 10 บาท ไม่ใช่ 1 บาท 1 รัชดา เหรียญ 10 บาทรัชดานะคะ 100 บาท อันนี้ให้ 120 ค่ะ เหรียญสวย เหรียญ 10 บาทรัชดา 120 บาท 5 บาทปี 46 สองเหรียญ เหรียญละ 250 เนี่ย สองเหรียญนี่ก็ 500 บาท 5 บาทปี 46 สองเหรียญ 500 บาท 1 บาทปี 29 ช่อฟ้ายาวหนึ่งเหรียญ ช่อฟ้ายาวเหรียญละ 500 บาท โอ้โห นี่ไงช่อฟ้ายาวแล้วเหรียญสวยด้วยนะคะทุกคนดูสิ เหรียญเขาสวยมากอะ่ะ 1 บาท 29 ช่อฟ้ายาวขอบเขาก็มีบิ่นบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่โดยรวมคือถือว่าสวย เหมือนกับเหรียญเขาคงล้างอะ่ะนะคะ เงาวับเลย ถ้าเหรียญใหม่จริงๆ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเขาใหม่แต่เขาไม่ได้เงาแบบนี้ค่ะ เขาเงาเหรียญใหม่เนาะเหรียญใหม่ที่ไม่ผ่านการใช้เขาเงาแต่เขาจะเป็นคราบคราบนิดนึง แต่ถ้าใหม่แบบวิ่งสะอาดกิ๊บแบบนี้นะคะ ส่วนมากจะ จะผ่านการทำความสะอาด เช็ดล้างอะค่ะบางทีเหรียญใหม่นะเขาไปทำความสะอาดเช็ดล้าง ผิวก็จะเกลี้ยงแบบนี้แหละนะคะอันนี้ได้500 บาท2เหรียญนี้ ก็500ก็เป็น 1,000โอ้โหเห็นไหม31 บาทเนี่ยขายได้ 1,000 บาทเห็นไหมค่า11 บาท11 บาทขายได้ 1,000 500 500นะคะต่อมาก็20หอสมุด1เหรียญ2สลึง1เหรียญโอเคนี่ค่ะ2สลึง2สลึงปี58ปี58ปีแรกเนาะ เหรียญรัชกาลที่6อ่ะนี่ไงเขาล้างค่ะเห็นไหมคะเหรียญเขามีตำหนิมีโน่นนี่นั่นแต่ด้วยความที่เขาทำความสะอาดเขาล้างมาดูขาวขาววิ่งอ่ะดูสวย ดูดีเลยแหละนะคะ รับซื้อเหรียญละ200 บาทค่ะ เหรียญ2สลึงรัชกาลที่6เหรียญ1สลึงรับซื้อ80 บาท2สลึง200 1บาท1บาท400นะคะเหรียญรัชกาลที่6อันนี้จะเป็นเหรียญหอสมุด หอสมุดแห่งชาติค่ะหอสมุดวชิรยาน อ๋อ เขาใส่ถุงใส่ตลับ เหรียญหอสมุดรับซื้อเหรียญละ200 250 บาทโดยประมาณนะคะ เหรียญครุฑเขาก็ล้างสวยมากค่ะเห็นไหมคะสึกแต่สวยสึกแต่ ขาว1 บาทปี2544เหรียญละ12 บาท ขออภัยค่ะ10 บาทเหรียญ10 บาทสตางค์ทอนพ.ศ. 2544รับซื้อเหรียญละ12 บาท เหรียญ10 บาท2543เหรียญละ15 บาทค่ะ เหรียญสวยใช้ได้ เขาล้างทำความสะอาด ไม่ต้องล้างก็ได้ค่ะขายไปนานเนาะ2543เหรียญละ15 บาทเหรียญ10 บาทนะคะรับซื้อเหรียญ10 บาท10 บาทสตางค์ทอนอะเหรียญที่รับซื้อนะคะจะมี10 บาท2531 2531เดี๋ยวป้านาเอาตัวอย่างให้ดูว่าเหรียญแบบไหนพศอย่างเดียว ได้ละ เหรียญเนี้ยค่ะ เหรียญ10 บาทพศ2531ดูพศอย่างเดียวค่ะไม่ต้องดูจุดอื่น10 บาท2531รับซื้อเหรียญละ500ถึง ถึง 1,000 บาท แต่ไม่เคยได้ซื้อ 500แล้วค่ะ เคยซื้อ 700 800 ทั้งนั้นเลยนะคะ เหรียญนี้ก็ซื้อมา 700 ค่ะ จากน้องแก๊ป น้องเขาขับแก๊ปแล้วลูกค้าให้เขามานะคะ ลูกค้าให้ ขับแก๊ปนี่เขาโอนเงินเนาะหรือว่ายังไงก็ไม่รู้หรือเขามาเก็บปลายทางอะไรเงี้ยแต่เขาได้มาจากลูกค้า น้องเขาดูคลิปป้านาถอยู่เพราะเขามีเหรียญผ่านมือเยอะเขาก็เลยขับรถนะไม่รับออเดอร์นะคะ เอาเหรียญมาขายป้านาถเลย เนี่ยค่ะ10 บาทปี 2531 จากน้องแก๊ป ป้านาถให้ไป700 บาทค่ะเหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ700 บาท ปกติที่ป้านาถประกาศรับคือ 500 ถึง 1,000 บาท ถ้าไม่ผ่านใช้ 1,000 บาท แต่เหรียญสวยสภาพนี้นะคะ จากน้องแก๊ปค่ะ ให้ไป 700 บาทเนี่ยค่ะ 31 รับซื้อ 500 ถึง 1,000 บาท 41 รับซื้อ 60 บาทนะคะ 10 บาท 10 บาท 41 รับซื้อ 60 บาท 10 บาท 42 20 บาท 10 บาท 34 นะคะ รับซื้อ 20 บาท 10 บาท 43 43 อันเนี้ยค่ะ 10 บาท 43 รับซื้อ 15 บาท 10 บาท 53 รับซื้อ 15 บาท 10 บาท 44 รับซื้อ 12 บาทค่ะ เหรียญพศเหรียญหมุนเวียน เขาเก็บได้นะคะ เหรียญรัชกาลที่ 9ป้านาคิดว่าก็คงมีอนาคตแหละ อีกหน่อยก็คงจะหายากมีราคาเนาะ ส่วนเหรียญ5 บาทนะคะ 46 กับ 40 นะคะ 46 ก็รับซื้อเหรียญละ 250 ส่วนปี 40 เนี่ยค่ะนะคะ 40 รับซื้อเหรียญละ 3,000 บาทค่ะ 46 250 40 3,000 บาท นะคะ 5 บาทรับ2พศเท่านั้นค่ะพศอื่นๆนะคะไม่ได้รับ